เอ้ยพี่น้องเอ้ยแข็ง เสียบบ่ได้เลย ปลูกมันปลูกมัน เลยท่ามกลางสายฝน มันจะยายลำมันแบบนี้มันจะไวการปลูกมันเนาะ จะไวขึ้นเนาะ งานโบราณอันนี้มันระยะห่าง เป็นเม็ดเนาะ อาจจะเป็นเม็ดห้าเส้น อ่าเม็ดจุดห้า ก็มีเม็ดสิบก็มีระยะห่างเนาะ อันนี้มันไม้ ไม้ที่เราแทกเนาะ เราจะเฮ็ดไม้แบบนี้ เม็ดหนึ่งไม้ เห็นไหม เต็มเม็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ บางเทื่อก็ห่างก็ เม็ดเนาะ บางเทื่อก็เม็ดปลายเนาะ แต่บ่ให้หลุดอยู่ในระดับนี้แหละเก้าสิบเม็ดหนึ่งเนาะ พอดีงามพอดีเหมาะเนาะพี่น้องเนาะ แบบสีเฮาก็เดแบบสี ดินมันแข็งเนาะ นี่จูดบ่ได้ <coughs> นะ บ่ได้มัน เอ้ยน้องเอ้ย แข็ง เสียบบ่ได้เลย แข็ง ลงพี่น้องเอ้ย ขุด มีใครเยอะ เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งพี่น้อง เท่ากับเม็ดสิบเนาะ นะฮะ ปลูกมันต้นพี่น้องเอ้ย ปลูกกลางสายพ้นเลย นี่ เนาะเสาหกแล้วเขาเจ้า มายกล่องเนาะ ข้างล่างลงสีมายกล่องแล้วก็ บัดยักปะเนาะกับ พอดีกระเทินเนาะพี่น้องเนาะเลยมาปลูกเลย ก็เป็นครั้งแรกที่ว่าเฮ็ดสวนมันมาหลายหลายหลายปีเนาะ แต่ บ่บ่บ่เคยที่ว่าปลูกมันกลางสายฝนแบบนี้เนาะมันก็มีผลดีผลเสียที่แตกต่างเนาะ เช้านี้แม่นลุยเต็มที่เนาะลุยแต่เจ็ดโมงพี่น้องจนสิบสองโมง กินข้าวแล้วก็กลับมาอีกนี่เนาะแล้วก็ เบิ่งสถานการณ์ฝนตกเดี๋ยวนี้เนาะหมดมื้อหมดคืนเลยเดี๋ยวนะ เบื้องนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยเนาะ อันนี้แหละมันเอาแค่บัตร รถไถนี่แหละนะกลางรถไถ พอพออยู่ลีพ้นชั่วคราวเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ย เนาะ เพราะว่าก็สิปลูกแบบซี้เนาะกันเจ้าบ่ปลูกเจ้าปะดนเนาะก็เฮ็ดให้ดินมันแน่นอีกฝนตกแบบซี้เนาะมันแฮ่งบ่งามเลยพี่น้องเนาะ จำเป็นได้ปลูกเนาะสองมาก็ มันเว้าเรื่องเวลาเนาะเราปะดน คือเราปะดนนี่ มันเฮ็ดแนวใดมันก็บ่งามอยู่แล้วเนาะเรื่องเรื่องเรื่องปลูกมันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่งามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจำเป็นแหละเนาะ คันใด ยกร่องแล้วมันยกคันคูแล้วมันต้องได้ปลูกเนาะพี่น้อง เบื้องนี้แหละปลูกแล้วเบื้องนี้ย้ายมาเราจะย้ายก่อนเนาะย้าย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 เป็นร่องตามคันคูเนาะ ย้ายแล้วจึงมาปลูก ต้องได้ย่าง ปะ ตีนเป่าแล้วเนาะใส่เกิบบ่ได้พี่น้องเอ้ยดินมันเหนียว เบื้องนี้แล้วแล้วเนาะ ยังแต่ มาพี่ เนาะ เพราะว่าหมดหมด คืนเลยเนาะตกที่คืนนี่แหละฝนนี่เนาะตกที่คืนนี่ใกล้สิแจ้งประมาณ สามโมงเนาะสามโมงหาจนฮอดปัจจุบันนี่เนาะ ตก เนาะ เพราะว่าบ่ได้เซาเลยแบบซี้แหละแห้งก็บ่ได้แห้งเนาะ จักหน่อยก็ลุงสีลงปลูกแล้วเนาะ เช้านี้ก็แข่งคนอ่า เรียกว่าคาบข้าวนี่เนาะ แข่งคนหมดมื้อเลยมื้อนี้ก็สิเป็นหมดมื้อแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยลุงสีเนาะ กล้วย